สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องกบิลมาพรหมญาณนะคะ ก็ก่อนที่เราจะเข้าไปดูคลิปกันนะคะ ก่อนอื่นเลยแม่หมอก็ต้องขออนุโมทนาบุญกับทุกๆบุญนะคะ ที่ได้ร่วมนะคะ โอนเงินกันเข้ามานะคะ เพื่อสร้างบุญร่วมกันนะคะ ซึ่งเป็นบุญที่แม่หมอจะจัดทำขึ้นแล้วก็ประชาสัมพันธ์มาโดยตลอดนะคะ ก็คือวันที่ 15 เดือนมิถุนายนนี้นะคะ หลวงตาม้าจะมาสวดมนต์ที่จังหวัดชลบุรีนะคะ ที่พัทยานะคะ ก็ในวันนั้นเนี่ยจะมีการแจกโรงทานนะคะ ซึ่งณตอนนี้เนี่ยนะคะ คือแบบว่า โรงทานที่แม่หมอจะทำเนี่ยค่ะ คือจะเป็นการแจกขนม <laughs> ชิฟฟ่อนมะพร้าวอ่อนนะคะ ก็ทั้งหมดจำนวน 300 ชิ้นด้วยกันนะคะ แล้วก็จะมีการถวายผ้าไตรด้วยเช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็ณตอนนี้เนี่ยค่ะ ก็คงจะ เปิดรับต่อไปเรื่อยๆนะคะ ก็แม่หมอจะรับนะคะ บุญตรงนี้เนี่ยค่ะ จนถึงวันที่ 14 เดือนมิถุนายนตอน 5 โมงเย็นนะคะ ใครที่อยากจะร่วมปัจจัยนะคะ มาเพื่อร่วมสร้างร่วมอะไรกันด้วยแล้วเนี่ยค่ะ คือแม่หมอก็จะดูนะคะว่าเงินที่เกินมาจากค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับเรื่องของโรงทานตรงนี้เนี่ยค่ะ มันมากพอที่จะให้ทำผ้าป่าหรือเปล่านะคะ ก็คิดว่าน่าจะเกินไปเยอะเลยล่ะ คิดว่าแม่หมอคงจะต้องทำผ้าป่าด้วยเช่นเดียวกัน <laughs> ก็ขออนุโมทนาบุญกับทุกๆบุญจริงๆนะคะ คือแบบดีใจปากสั่นเลยพูดผิดพูดถูกไปหมดเลย <laughs> คือไม่คิดว่าทุกคนจะร่วมบุญกันมาเยอะขนาดนี้นะคะ แล้วก็แม่หมออาจจะไม่ได้ตอบในทุกๆข้อความนะคะ ที่มีการคอมเมนต์มาบอกกันว่าแบบร่วมบุญแล้วนะ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ คือขอให้รู้ไว้เลยนะคะว่าแม่หมอรับรู้นะคะ ทุกๆยอดโอนที่โอนเข้ามา และไม่ได้เกี่ยงงอในเรื่องของยอดหรือว่าจำนวนเลยนะคะ ให้มากให้น้อยแล้วแต่กำลังทรัพย์ของทุกๆคนเลยนะคะ บางคนแบบว่าเม้นเข้ามาว่าแบบ ขอร่วมบุญด้วยนะคะ น้อยหน่อยนะ อะไรเงี้ย คือเอาจริงๆนะ ไม่ต้องพูดหรอกว่าน้อยให้น้อยให้เยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เอาตามกำลังทรัพย์ที่เรามีอยู่นะตอนนี้เลยนะคะ สิ่งสำคัญที่สุดอะ มันคือใจของพวกคุณต่างหากค่ะ ว่าแบบว่าอยากจะมาร่วมสร้างร่วมทำบารมีด้วยกันนะคะ แล้วก็ขอให้ ต้องบอกว่าขอบคุณอีกครั้งหนึ่งก่อนเลยจริงๆแล้วกันนะคะ คือแบบอาจจะไม่ได้ตอบกลับนะ แต่แม่หมอรับทราบจริงๆนะคะ ทุกๆยอดที่โอนเข้ามาเลยนะ แล้วก็ ก่อนอื่นนะคะ ก่อนที่จะเข้าไปดูคลิปกันนะคะ แม่หมอก็ต้องแบบว่าขอ ขอบพระคุณนะคะ แล้วก็ขอให้บารมีนะคะ ของครูบาอาจารย์และสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ได้โปรดช่วย ดูแลปกป้องรักษาทุกๆคนนะคะ ที่ร่วมบุญกันมานะคะ รวมไปจนถึงผู้ติดตามช่องกบิลมาทุกๆคนเลยนะคะ ขอให้มีความสุขและความเจริญนะคะ ให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตนะคะ มีแต่ความสุขนะคะ ปราศจากความทุกข์นะคะ แล้วก็ให้ร่ำรวยเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐี อย่าได้ติดขัด อย่าได้ขัดสนใดๆนะคะ อะไรที่ปิดก็ขอให้เปิดนะคะ ขอให้ดวงชะตาเปิด ทรัพย์เปิดนะคะ แล้วก็สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ ทุกๆคนขอบคุณมากเลยค่ะ เอาละค่ะไปรับชมรับฟังคลิปประจำเดือน ดูดวงประจำเดือนกันได้เลยค่ะ ค่ะสำหรับชาวเดือนกันยายนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าดวงประจำเดือนนี้นั้นจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ก่อนอื่นเลยคือแม่หมอดูเป็นแบบ คนที่เกิดเดือนนะคะ ไม่ได้ดูเป็นแบบลัคนา ไม่ได้ดูเป็นแบบราศีอะไรใดๆทั้งสิ้นนะคะ ถ้าเกิดว่าคุณเกิดตั้งแต่วันที่1กันยาไปจนถึงวันที่30กันยาคุณดูคลิปนี้ได้ค่ะ เอาละค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ ก็ต้องขออนุญาตครูบาอาจารย์และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของคนที่ผ่านเข้ามาเห็นคลิปนี้ด้วยนะคะ แต่นี่เป็นการทำนายโดยภาพรวมนะคะ ไม่ได้เฉพาะเจาะจงว่าเป็นดวงของใคร เพราะฉะนั้นแล้วมันอาจจะมีตรงบ้างหรือว่าไม่ตรงบ้างแปลว่าคุณดูคลิปนี้เอาไว้ใช้สำหรับอ้างอิงการใช้ชีวิตบางส่วนก็พอค่ะ เพราะว่ามันยังมีอีกหลายปัจจัยเยอะมาก มันจะเป็นวันที่คุณเกิด วันเกิดของคุณอีก ไหนจะปีนักษัตริย์อีก โห มันเยอะแยะมากมายเต็มไปหมดค่ะ เวลาเกิดอีก เพราะนั้นเราดูอันเนี้ยไว้แบบคร่าวๆก็พอค่ะ หนุมาน พญาสุครีพ พระแม่ธรณี เทพพระอังคาร พระรามแผงสอน พญาพาลีจับปูทศกัณฐ์ เอ๊ะ ทำไมมีแต่ลิง <laughs> พระแม่นางกวัก ท้าวทศรถ กามเทพ พระพิฆเนศ เทพธิดาพระจันทร์ และ ท้าวเวสสุวรรณ ชาวเดือนกันยาค่ะ แหม่ น่าอิจฉา แต่ว่ามันก็ได้มาจากแรงกายแรงใจของคุณเองจริงๆ <laughs> อันดับแรกเลยนะ เดือนนี้มันจะเป็นเดือนที่คุณวิ่งสู้ฟัดในการหาทรัพย์หาสินให้กับตัวเองมากเลย คือแบบโห วิ่งเต้นทำทุกอย่างจริงๆนะคะ แบบ ไม่มีเหนื่อยเลยอะ มันไม่ใช่ว่าไม่มีเหนื่อย คือมันเหนื่อย มันเหนื่อยมาก แต่ว่าคุณทำแล้วมันได้อะ มันไม่เหมือนแบบบางคนที่แบบว่าทำให้ตายแค่ไหนคือมันไม่ได้ แต่คุณน่ะลงมือลงแรงลงกายลงใจทำอะไรก็ตามแต่ในช่วงเดือนเนี้ยคือได้บอกได้เลยนะว่ามันจะนำพามาซึ่งทรัพย์สินและเงินทองให้กับตัวของคุณเอง แบบได้มาแบบ สุดอะสุดจริงนะคะ มันจะมีการบุกเบิกนะคะในการทำอะไรใหม่ๆ การก้าวไปข้างหน้านะคะ เพื่อฟันฝ่าอุปสรรคนู่นนี่นั้น ที่ชนิดที่แบบว่าไม่ย่อท้อ แล้วแม่งกล้าหาญมากด้วย เด็ดเดี่ยวมากๆนะคะ ที่จะแบบว่าเริ่มต้นหรือว่าเสี่ยงทำอะไรในช่วงนี้นะคะ เรียกได้ว่าฮึกเหิมโจรทะยานสุดฤทธิ์เลย กล้าได้กล้าเสียด้วย แต่ว่ามันจะมีอย่างหนึ่งที่ต้องระวังก็คือมันจะมีความบุ่มบามและไม่รอบคอบนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยมันบางครั้งอะมันอาจจะแบบดูแบบรั้นอะดันทุลังด้วย มีโอกาสพลาดพลั้งแล้วก็มีความแบบผิดพลาดเกิดขึ้นสูง มันจะมีบางเรื่องนะคะที่ถ้าเกิดว่าคุณใช้อารมณ์ในการตัดสินแล้วก็มันจะทำให้คุณตัดสินใจผิดพลาด แล้วมันจะ ได้เงินหรือว่าเสียเงินนั้นเนี่ยขึ้นอยู่กับตัวคุณล้วนๆเลยในช่วงเดือนนี้ ถ้าเกิดว่าทำอะไรไม่ละเอียดไม่รอบคอบแล้วก็คุณเสียแน่นอนนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าแบบดูดีแล้วอะไรแล้ว แล้วก็คือแบบบอกได้เลยว่ามันเป็นเดือนที่คุณนั้นเนี่ย จะได้มาซึ่งทรัพย์อันมหาศาล จริง แต่ว่ามันต้องผ่านความเหนื่อยมาก่อน พูดง่ายๆ ถ้าเหงื่อไม่ตกถึงแผ่นดินน่ะ คุณจะไม่ได้ตังค์ ใช้คำนี้นะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือมันเป็นช่วงที่คุณต้องลุยเดี่ยว ไม่ได้ทำกับใคร เป็นช่วงที่คุณทำคนเดียวจริงๆ เพราะฉะนั้นแล้วเวลาที่มันมีปัญหาอะไรเข้ามาแล้วก็คุณก็จะต้องแบบว่าคิดและแก้ด้วยตัวเองเพียงลำพัง แต่อะไรรู้ไหม เก่งพอที่จะแก้ไขอะไรได้ด้วยตัวเอง สุดยอดเลยอะ แต่สิ่งที่คุณไม่เก่งเลยอะ คือการคัดคนเข้ามาทำด้วย หรือว่าการแบบจะเอาเงินอะไปบริหารไปจัดการต่อ คุณจะไม่เก่งเรื่องพวกนี้ เพราะคุณจะทำอะไรตามอารมณ์ เนี่ย วู่วามคือแบบ เอ้ย เห็นเขาบอกว่าทำอันนี้แล้วมันดีเว้ย เอาเว้ย ลงบ้างอะไรอย่างเงี้ย คือมันจะเป็นฟีลลิ่งนั้นเลย คือแบบยังไม่ทันได้คิดได้แบบดูอะไรให้ดีก่อนเลย มันจะเป็นอะไรแบบนี้นะคะ ก็ระมัดระวังเอากันเอาไว้ด้วย ในส่วนของเรื่องการเงินนะคะ ต้องบอกเลยว่าเงินที่ได้มาในช่วงนี้ส่วนใหญ่เลยคือ โอ้โห เป็นเรื่องของการเวิร์ก ทำงานขยันมากสุดๆ คือมันเป็นช่วงเดือนที่คุณแบบตั้งหน้าตั้งตาขยันทำทำทำแบบโดยที่ไม่ได้ดูอะไรเลยอะ มันเหมือนกับว่าคุณเห็นโอกาสอะไรบางอย่างเนี่ยแหละจากการทำงานของตัวเองนะคะ เลยทำให้แบบว่าขยันตั้งหน้าตั้งตาทำมาหากินสุดฤทธิ์สุดเดชเลย ซึ่งมันก็จะนำพามาซึ่ง การเงินให้คุณเป็นอย่างดีอะ มันจะประสบความสำเร็จนะ แล้วก็ ถามว่ามันราบรื่นไหม มันไม่ได้ราบรื่นขนาดนั้นหรอก มันมีปัญหาเกิดขึ้นค่ะ เป็นปัญหาที่เกิดขึ้นเกี่ยวข้องกับเรื่องของหนึ่ง คือแบบว่าถ้าเกิดว่าคุณทำธุรกิจส่วนตัวนะ คุณจะเจอกับปัญหาเรื่องของของปลอม ไม่รู้ล่ะ ทำธุรกิจอะไรก็ไม่รู้ ขายอะไรก็ไม่รู้ แต่จะเจอปัญหาเรื่องของปลอม แล้วก็จะเจอปัญหาเกี่ยวข้องกับเรื่องของแบบ ถ้าเกิดว่าเป็นเรื่องของการนำเข้าส่งออก เพราะว่ามันมีเกี่ยวข้องกับเรื่องของการต่างประเทศด้วยนะคะ เรื่องของการนำเข้าส่งออกอะไรพวกนี้จะเหมือนแบบถูกกักเอาไว้อะ สินค้าของคุณไม่อาจที่จะเอาเข้าประเทศมาเพื่อขายต่อได้ ถูกกักเอาไว้อย่างน้อยๆแบบไม่ใช่ 4-5 วันขออภัยค่ะ แบบ 7-8 วันอะไรแบบเนี้ย กว่าที่จะตรวจสอบแล้วก็แบบ เอามาขายได้อะไรเงี้ย คือแบบมันนานมาก ช่วงนั้นตุ้มๆต่อมๆเลยล่ะ บอกเลยนะคะ แต่สุดท้ายแล้วเนี่ย ด้วยบุญอันใดก็ตามแต่ คือมันเกิดปาฏิหาริย์เกิดขึ้น เลยทำให้คุณแบบสามารถที่จะแบบรอดพ้นไปจากสภาวะนี้ได้ แล้วคิดไว้ในใจเลยว่าต่อจากนี้ไปฉันจะไม่เอาวิธีการแบบนี้อีกแล้ว มันเป็นลักษณะประมาณนั้น แอบลักลอบอะไรอย่างเงี้ย หรือไม่ก็แบบมัน แอบลักลอบเข้ามา หรือไม่ก็แบบจะเป็นลักษณะที่แบบว่ามันอาจจะแบบหลายๆประเทศทำได้ แต่ประเทศเราทำไม่ได้อะไรเงี้ย แต่ก็แบบอยากขายอะ ก็เอามาอะไรอย่างงี้เป็นต้นนะคะ ส่วนใครก็ตามแต่ที่ทำงานประจำ ก็ต้องบอกเลยว่ามันจะมีความสำเร็จ เผลอๆคุณอาจจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเกิดขึ้นนะ แต่ว่าการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งตรงนี้เนี่ยค่ะ อาจจะนานนิดนึง คือเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งอะ มันไม่ได้เกิดขึ้นในเดือนนี้หรอกคุณ แต่มันเป็นเรื่องของการพิจารณาว่า เฮ้ย คุณมีคุณสมบัติมากพอ และอาจจะได้เห็นอะไรดีๆในอนาคตนะคะ แต่ที่แน่ๆ มันมีความก้าวหน้า มันมี งานอะไรบางอย่างที่เป็นโปรเจกต์ที่ใหญ่มากขึ้น แล้วแบบผู้ใหญ่อะเล็งเห็นในเรื่องของศักยภาพคุณ แล้วก็เลยส่งมาให้คุณนั้นเนี่ยดูแล แล้วก็แบบคุมโปรเจกต์นี้ไปเลยอะไรแบบเนี้ย เพราะเขาจะดูว่าผลสำเร็จที่คุณเป็นคนทำอันนั้นเนี่ย เขาเรียกอะไร มันจะเป็นยังไง แล้วคุณเหมาะสมกับการที่จะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งในอนาคตหรือไม่นะคะ แต่ใดๆแล้วเนี่ยแม่หมอดูว่ามีเกณฑ์มากว่าคุณจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งในอนาคตนะคะ เพราะว่ามันมีเรื่องน่ายินดีรออยู่ ผู้หลักผู้ใหญ่สนับสนุน support เพราะคนขยันแบบคุณผู้ใหญ่มันโคตรชอบเลย เราเป็นพวกแบบว่า วิ่ง หน้าตั้งสู้ฟัดแบบไม่กลัวเกรงอะไรด้วย มันเป็นลักษณะแบบนั้นค่ะ เพียงแต่แค่ว่าแน่นอนนะคะ คนทำอ่ะ คือมันต้องทำแล้วเกิดข้อผิดพลาดเกิดขึ้นบ้าง คนที่ไม่ทำอะไรเลยต่างหาก ถึงจะไม่มีข้อผิดพลาด เพราะนั้นแล้วเนี่ย ผู้ใหญ่จะเข้าใจในสิ่งที่เกิดขึ้น คือความผิดพลาดการตัดสินใจผิด แต่มันขึ้นอยู่กับว่าคุณจะสามารถพรีเซนต์ให้กับผู้ใหญ่อะได้เข้าใจ ในปัญหาที่เกิดขึ้นนั้นหรือเปล่า มันต้องมีเหตุผลทุกอย่างเลยค่ะ คุณจะใช้อารมณ์ไม่ได้ มีหลักฐานเอามายืนยัน มีเหตุผลทุกอย่างว่าแบบ ที่ตัดสินใจพลาดอะไปเพราะอะไร และที่แน่ๆนะคะ คือแมนอะ แบบตรงๆอะ คือแบบทำผิดยอมรับผิดซื่อๆไปเลย แบบขอโทษครับ แต่ ขอโทษเสร็จปุ๊บแล้วยังไงต่อมีการแก้ไขปรับปรุงอะไรยังไงและเหตุการณ์ในครั้งนี้มันเกิดขึ้นจากอะไรแล้วจะมีการแบบว่าป้องกันยังไงไม่ให้เกิดขึ้นอีกคือคุณถ้าเกิดว่าคุณ present ได้ตามนี้แล้วก็ผู้ใหญ่จะ happy แล้วก็เอ็นดูคุณแล้วก็เข้าใจด้วยว่าเฮ้ยคนนี้มันมีภาวะความเป็นผู้นำที่สูงพอที่จะแบบว่า ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งในอนาคตอะไรแบบนี้นะคะทีนี้ถ้าพูดถึงในเรื่องของ เอาจริงๆ คุณมีเกณฑ์ที่จะได้โชคได้ลาภนะ จากเลขบ้านและเลขรถ จากเลขบ้านและเลขรถ 2 อย่างเนี้ยไม่รู้หรอกคุณลองไปเอาแบบไปตีเอาเองก็แล้วกัน <laughs> คนมันจะถูกอะดวงมันก็จะมาเลยทันทีเหมือนกันแต่ถ้าเกิดว่าดวงคนมันไม่ถูกอะซื้อให้ตายยังไงมันก็ไม่ถูกคุณเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยคุณมีเกณฑ์มีดวงชะตาในการที่จะแบบว่าได้โชคได้ลาภจากเนี่ยแหละจากบ้านและรถ ในเรื่องของบ้านไม่รู้เหมือนกันว่ามีใครจะขายบ้านหรือเปล่าหรือว่าขายที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของทรัพย์สินส่วนตัวของตัวเองที่ดินอสังหาริมทรัพย์ต่างๆอะไรพวกนี้ทั้งที่ดินเปล่าๆหรือแม้แต่กระทั่งแบบว่าที่ดินที่มีแบบสิ่งปลูกสร้างอยู่แล้วนะคะ ก็ต้องบอกเลยว่ามันจะมีปาฏิหาริย์เกิดขึ้นกันแล้วกันคุณจะขายได้มีเกณฑ์มากว่าคุณจะได้แบบว่าได้เงินก้อนนะคะได้เงินก้อนใหญ่ แบบก็ยินดีด้วยก็แล้วกันนะคะอย่าลืมแม่หมอตัวน้อยๆคนนี้ <laughs> ก็เป็นลักษณะประมาณนั้นนะคะแต่ถ้าเกิดว่า แบบมันเป็นเรื่องของการจำนองเหรอไม่น่าใช่เรื่องของการจำนองเป็นเรื่องของการขายเนี่ยแหละ ขายเลยอะไรประมาณนี้นะคะก็จะได้โชคลาภมาก็แล้วกันมาเยียวยาตัวเองอะไรเองอะไรแบบนี้นะคะ ในอีกอย่างหนึ่งเลยก็คือ เรื่องของสุขภาพ ทำงานหนักจนป่วย ใช้คำนี้เลย <laughs> มีอยู่จริง คือแบบมันจะเป็นการเจ็บไข้ได้ป่วยที่มันเกิดจากแบบหน้าที่การงานที่ตัวเองทำอยู่อะค่ะ ถ้าคุณเป็น เหล่าทหารไพ่ทหารเยอะมากนะคุณ ทหารตำรวจหรือแบบข้าราชการอะไรแบบเนี้ย มันจะอุ๊ยไม่รู้เหมือนกันว่าคุณถ้าเกิดว่าคุณเป็นทหารคุณเป็นทหารตามแบบแนวตะเข็บชายแดนหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะ ก็ระมัดระวังตัวเองด้วยนะคะแม่หมอก็จะขอภาวนาให้ทุกคนปลอดภัยนะคะ ทำหน้าที่ด้วยความปลอดภัยนะคะแล้วก็ มันจะเป็นลักษณะประมาณว่าเจ็บไข้ได้ป่วยเพราะการฝึกฝนเพราะการปฏิบัติหน้าที่อะไรแบบนี้ค่ะ นอกจากนี้ต้องระมัดระวังเกี่ยวกับเรื่องของการกินอาหารไม่ตรงเวลาด้วยกินเหล้าเยอะ กินเหล้าเยอะแล้วก็ หรือกินยาอะไรบางอย่างเพื่อรักษาอาการของตัวเองที่มันเป็นโรคที่มันแบบว่าเป็นมานานแล้วอะไรแบบเนี้ยนะคะ มันจะส่งผลทำให้แบบว่าร่างกายมัน toxic อะมันก็จะเป็นสาเหตุที่แบบว่านำพาให้ไปสู่โรคอื่นๆได้ด้วยเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นในช่วงนี้ถ้าตรวจสุขภาพได้ก็ควรตรวจนะคะ หรือไม่ก็เนี่ยแหละค่ะดูในเรื่องของอาหารการกินของตัวเองไปอย่ากินเหล้าเยอะก็พอนะคะในช่วงนี้นะแบบอย่าเฮฮาปาร์ตี้เยอะเกินไปเพราะว่าส่งผลแน่นอนนะคะเกี่ยวกับเรื่องของนั่นแหละกระเพาะลำไส้ของตัวเองต่างๆอะไรแบบนี้แล้วก็จะมีผลในเรื่องของเนี่ยแหละกินเหล้าเมาแล้วขับ ถูกจับ มีเกณฑ์ งั้นระวังให้ดีค่ะ ส่วนในเรื่องของครอบครัวนะคะ ต้องบอกเลยว่าถ้าเกิดว่าคุณเป็นคนที่มีคู่ มีครอบครัวอยู่แล้วนะคะ ก็อยากจะบอกว่า มันเป็นฟีลลิ่งแบบความรักอะ มันก็ได้อะ คือคุณจะได้โชคจากคู่ครองคนรักของตัวเองอะ มันดีตรงนี้แหละ เพราะฉะนั้นแล้วอะ ถ้าเกิดว่าคุณจะเสี่ยงโชค คุณลองให้คู่ของคุณน่ะ เป็นคนแบบเสี่ยงดูดิ มันอาจจะได้ก็ได้นะ มันจะเป็นลักษณะประมาณนั้นนะคะ ก็ เหนือสิ่งอื่นใดนะคะ สำหรับคนที่เป็นโสดนะคะ มีคนเข้ามา มีคนเข้ามานะคะ แบบมันเป็นรักที่แบบว่าเกิดขึ้นแบบรวดเร็วมาก ใช้เวลาไม่นานเลย เผลอๆอาจจะแบบว่าตกหลุมรักกันตั้งแต่แรกเห็นเลยด้วยซ้ำไป แต่ด้วยความที่ มันเพิ่งเจอกันน่ะ นึกออกไหม แบบ อีกฝ่ายหนึ่งอะ เขาอาจจะแบบว่า ออกแนวแบบปาร์ตี้อะไรอย่างเงี้ย สายปาร์ตี้จ๋า หรือไม่ก็เป็นคนที่มีชื่อเสียงแบบดังอะ โด่ง แบบอาจจะไม่ใช่เป็นดาราหรอก แต่ว่ามันเป็นที่ชื่นชอบของบุคคลทั่วไป เพราะนั้นแล้วเนี่ย เขาก็จะแบบว่ามีทุกเพศทุกวัยที่แบบว่าเป็นคนที่คบแบบเป็นเพื่อนหรือว่ารายล้อมอยู่รอบตัวเขา เพราะนั้นแล้วเนี่ยมันก็ต้องใช้ในเรื่องของเวลาในการดูใจกับคนรักให้ดีนะคะ แล้วก็ต้องปรับทัศนคติอะไรหลายๆอย่างมากๆก่อนที่จะตกลงปรงใจนะคะ เพราะถือว่าในเรื่องของความรักของคุณน่ะ คือแบบ รักยาก แต่ก็แบบเขาเรียกว่าอะไรอะ รักยาก แล้วก็มีความซื่อสัตย์ แล้วก็แบบบูชาในเรื่องของความรักมากเลย แบบต้องมีเหตุผลที่ดีอะ ถึงจะแบบว่า ถึงจะแบบตกลงปรงใจกับคนนี้ในแบบนี้นะคะ ก็อาจจะได้เจอแบบปุบปับ ปุบปับเลยล่ะ คู่ครองคนแบบ มีคนมาจีบ อะไรอย่างงี้นะคะ ปุบปับได้โชค <laughs> ปุบปับรับโชค ทั้งแบบโชคในเรื่องของความรัก ทั้ง Lucky in Game และ Lucky in Love อะ มันเป็นประมาณนี้นะคะ ก็แบบ ก็ยินดีด้วยกันแล้วกันนะคะ ในอีกแง่มุมนึงเลยก็คือใครก็ตามแต่นะคะที่ มันไม่ได้อยู่ในประเทศไทยหรอกเนี่ย อาจจะมีการเดินทางนะคะ ได้แบบว่าแบบเดินทางย้ายสำมะโนครัวนิดหน่อยอะไรแบบนี้นะคะ คือแบบมันเป็นฟีลลิ่งแบบประมาณว่า อาจจะได้ไปทำงานหรือว่าได้ไปอยู่ในต่างประเทศในระยะหนึ่งก็แล้วกัน เนื่องด้วยเรื่องของการงานต่างๆอะไรก็ตามแต่มีผู้ใหญ่ให้โอกาสมาอะไรมาอะไรแบบนี้นะคะ ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีคุณควรรับไว้ เพราะว่ามันจะต่อยอดนะคะ ไปสู่แบบอะไรอีกหลายอย่างในอนาคตของคุณมากๆ ทั้งเรื่องของความสำเร็จในหน้าที่การงานและเรื่องของความสำเร็จในการเงินด้วยเช่นเดียวกัน คือคุณจะมีช่องทางในการทำมาหากินที่เยอะมากขึ้น ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะคะ ถ้ามีโอกาสอะไรแบบนี้เราก็คุณไปเลย ไม่ต้องลังเล ไม่ต้องสับสน ไม่ต้องสงสัยอะไรหรอก คือแบบว่าอาจจะมีการแบบไฟกันบ้างกับคนในครอบครัวเกี่ยวกับเรื่องของการที่จะได้ไปในครั้งนี้ เพราะว่าแบบคนในครอบครัวอาจจะแบบโอ๊ยคิดถึงอ่ะแบบทนไม่ไหวหรอกหรืออะไรหลายๆอย่างนะคะ เช่นแบบมีภาระหน้าที่ที่ต้องดูแลที่จะต้องจัดการอะไรแบบเนี้ย แต่ขอให้คุณแบบว่าหาช่องทางที่ดีในการไปคุยกันให้เคลียร์ให้เข้าใจกันเลยกันจะดีกว่านะคะ แล้วมันจะทำให้แบบว่าชีวิตของคุณมันประสบความสำเร็จมันก้าวขึ้นไปอีกระดับได้อีกแบบโหมากมาย และทำให้ชีวิตของคุณนั้นเนี่ยมันมั่นคงแล้วก็มีความสุขมากยิ่งขึ้น ต่อจากนี้นะคะ ใครก็ตามแต่นะคะ ที่เกิดเดือนนี้กันยายนนะอยากได้บ้าน อยากได้รถใหม่ อยากได้บ้านใหม่ อยากได้รถใหม่ หรืออยากได้บ้านอันเดิมนี่แหละ แต่แบบให้มันผ่อนหมดเลยอะไรเงี้ย มันจะสมปรารถนานะ มันจะสำเร็จ ยินดีด้วยจริงๆเลยค่ะ เอาละค่ะ ก็จบลงกันไปแล้วนะ สำหรับชาวเดือนกันยายนนะคะ ก่อนจากลากันไปรบกวนกดติดตามให้แม่หมอด้วยนะคะ กดไลค์ถ้าคุณชอบคลิปนี้นะคะ กดแชร์ออกไปเพื่อเป็นวิทยาทานและเป็นสะพานบุญร่วมกัน ใครก็ตามแต่ที่อยากจะร่วมบุญกับแม่หมอนะคะ ก็ได้ที่บัญชีที่แม่หมอแปะไว้ให้นะคะ ก็เหลืออีกไม่กี่วันแล้วนะคะ ส่วนใครที่อยากจะดูดวงส่วนตัวหรือสนใจในเรื่องของสร้อยหินมงคลที่เป็นหินธรรมชาติ ที่จะไปช่วยเสริมพลังงานให้กับตัวคุณแล้วก็ติดต่อมาได้ที่ LINE ID ที่เห็นอยู่หน้าจอณตอนนี้ได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้คงจะต้องขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ